สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องปีหนึ่งหลักสูตรการจัดการเวชระเบียนและเวชสถิติโรงพยาบาล คณะสาธารณสุขศาสตร์และสิ่งแวดล้อมมหัวเฉียวกันนะคะเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำปิงนะคะ มาจากโรงเรียนเมืองพัทยา 11 มัธยมสาธิตพัทยาค่ะ
ค่ะแล้วที่หนูเลือกเรียนหลักสูตรนี้เพราะอะไรคะ
ส่วนตัวหนูเข้ารอบที่ 3 นะคะ รอบ Admission ก็ได้ไปดูคณะหรือสาขาที่น่าสนใจค่ะ ก็มาเจอคณะและสาขานี้
อืม
หนูเนี่ยได้ไปเห็นใน YouTube ค่ะก็มีอาจารย์แล้วก็มีรุ่นพี่ที่ฝึกงานแล้วก็มาอธิบายว่าฝึกงานเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ อืม
หนูก็เห็นแล้วก็น่าสนใจค่ะ ก็เลยเข้าคณะนี้แล้วก็ใช้เกรดเป็นในการเข้าด้วยค่ะ
อืมดีมากแล้วหนูจบสายการเรียนอะไรคะ
วิทย์คณิตค่ะ
วิทย์คณิตเนาะดังนั้นก็โดยเบื้องต้นเนี่ยชอบทำงานในโรงพยาบาลไหมคะ
ชอบค่ะก็ส่วนตัวอยากจบมาแล้วอยากทำงานในโรงพยาบาลอยู่
อ่า อ๋อดีมากเลยดังนั้นหนูเลือกถูกต้องแล้วค่ะสู้ๆค่ะ